ยปฏิปันโน โต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน โต สาวกสังโฆ ยะตังจา กสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกสังโฆ ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆ
หลังจาก ไปร่วมงาน ประเพณีให้ทานไฟ เมื่อเวลา 5 นาฬิกา เสร็จพิธีแล้วก็แวะมาศูนย์พระเครื่อง ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ของแท้ ของชัยร้านทอง ออกจากวัดเลี้ยวซ้ายมา ประมาณ 2 กิโล ถ้าตอนจะเข้าข้ามสะพานมาก็อยู่ด้านขวา
สังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยปฏิปันโน โต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน โต สาวกสังโฆ ยะ ตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลา สภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปุนายโย ทักขินาย